คุณแม่ประยานันท์ เดอะโมเดิร์น รีสอร์ท ร้านคุณเอหมูสด ร้านชัยสิริ
เสียงเชียร์ดังลั่นสนาม
ร้านทองดีห้าสิบสตางค์ถ่ายเอกสาร
ทุกคนรวมใจเป็นหนึ่ง
ร้านกินลมชมดาวรัตนบุรี
นักบอลโรงเรียนของเราเล่นด้วยใจที่ฮึกเหิม
ร้านกิมถ่ายการยาง
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ
รัตนบุรี
ขอแค่ใจเราสู้ไป
คุณแม่น้องดีแลนด์
มิตรภาพคือหัวใจ
นายพงศักดิ์อินสอน
ที่เรามารวมสร้างด้วยกัน
ผู้อำนวยการสถานศึกษา
เมื่อลูกบอล วิ่งบนสนามทุกสายตาจับจ้องเรื่อยไป
นางสุพรรณษาช่วยรำ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา
นักเตะเรา
นางสาวสำลีบำเหน็จรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เล่นด้วยหัวใจนักกีฬา
เทศบาลตำบลท่าตูม
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลท่าตูม
เพราะสุดท้ายสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คือมิตรภาพในหัวใจ
คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนเทศบาลท่าตูม
ของเรา
สมาคมผู้ปกครองนักเรียนครูโรงเรียนเทศบาลท่าตูม
เชียร์กันให้เต็มที่มาร้องเพลงกันดังดังมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่คือเส้นชัยของนักกีฬา
สหกรณ์โรงเรียนเทศบาลท่าตูม ธนาคารโรงเรียนเทศบาลท่าตูม
ฟุตบอลที่ที่จะสู้ด้วยใจที่กล้าเพลงเชียร์นี้จะดังก้องดัง ดังว่าในใจตลอดไป ที บี ที Soccer League